สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น ตอนที่ 2 แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปตั้งค่า OBS เพื่ออัดหน้าจอนะครับและมีคุณภาพเป็น Full HD ภาพคมชัดนะครับไม่กระตุกไม่สะดุดนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ ผมขอปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ให้ไปที่ Desktop นะครับเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับหลังจาก คลิปที่แล้วเราติดตั้งโปรแกรมกันนะครับวันนี้ก็จะมาตั้งค่านะครับเพื่อที่จะอัดหน้าจอนะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทีละ step เลยนะครับก็ให้ไปที่เมนู Setting ครับ แล้วไปเลือกที่เมนู General ครับ เลือก Language จากภาษาอังกฤษให้เป็นไทยครับ คลิกลงไปครับ ตอบ Apply ครับ แล้วก็โอเคครับ แล้ว OBS ก็จะถามว่า เราจะทำการ Restart ไหม เราก็ตอบใช่ครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมทำการ Reset หรือ Restart ขึ้นมาใหม่นะครับให้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่ากันคลิกไปที่เมนูตั้งค่าอีกครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งค่าอัดหน้าจอกันนะครับให้ไปที่ Stream ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับให้ไปที่ Output ครับ เมื่อคลิกไปที่ Output แล้วนะครับ ให้เปลี่ยนโหมด Output Mode ตัวนี้นะครับจาก Simple ให้เป็น Advanced ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ Recording ครับ หลังจากนั้นครับ ให้ไปที่เมนู Type เปลี่ยนจาก Custom ให้เป็น Standard ต่อไปครับ Recording Path ตัวนี้นะครับก็คือ ไฟล์วิดีโอของเรานะครับเมื่ออัดเสร็จแล้วเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับก็ให้คลิกลงไปนะครับในที่นี้ผมเก็บไว้ที่หน้า Desktop นะครับก็คือตัวนี้นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับไปที่ Recording Format ตัวนี้เลือกเป็น MP4 ครับ ส่วน Audio Track ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม 1 เสียงหรือ 2 เสียงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ต่อไปครับ Encoder ตัวนี้นะครับ ผมเลือกเป็น x264 ครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ใส่การ์ดจอลงไปนะครับ แต่ถ้าเครื่องของใครนะครับ มีการ์ดจอก็เลือก เป็นการ์ดจอได้นะครับ ผมขอเลือกเป็น x264 เพื่อที่จะให้ CPU นะครับ เป็นตัว ประมวลผลให้นะครับ ต่อไปนะครับ Rating Scale Output ให้ติ๊กถูกครับ แล้วไปที่ Rate Control ตัวนี้เรียกเป็น CBR ครับ Bit Rate ตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องของใครนะครับ ไม่แรงพอนะครับ แนะนำให้ตั้งประมาณสัก 4,000 นะครับ แต่คอมของผมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็แรม8 กิกนะครับ ผมก็ตั้งเป็นที่ 6,000 นะครับ คุณภาพของไฟล์ก็จะเป็น Full HD เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราตั้งค่าแบบนี้ได้แล้วนะครับ ก็ให้คลิกคำว่านำไปใช้ได้เลยครับ เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่วิดีโอครับ Base Canvas Resolution ตัวนี้นะครับ ก็ตั้งเป็นที่ Full HD ก็ 1920 คูณ 1080 ตรงนี้ก็คือความละเอียดของหน้าจอคอมของเรานะครับ ส่วน Output Scale Resolution ตัวนี้ก็คือ ความละเอียดหรือความกว้างของหน้าจอที่ส่งออกไปนะครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งเป็น Full HD เช่นเดียวกันนะครับ สามารถคลิกลงมานะครับ แล้วเลือกได้นะครับ โอเค Download Scale ตัวนี้ก็เป็นค่าเดิมอยู่แล้วถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Common FPS Value ตัวนี้ก็คือ เฟรมต่อวินาทีนะครับ โดยโปรแกรมนะครับก็จะตั้งเป็นที่ 30 เฟรมต่อวินาทีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคอมใครแรงนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เป็น 60 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น 60 เฟรมต่อวินาทีแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าคอมผมแรงพอนะครับ ผมก็ตั้งเป็นที่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปใช้ครับ ตกลงนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัดหน้าจอกันนะครับ ก็ ตอนนี้เรามีซีนอยู่แล้วนะครับ ก็คือฉากนะครับ อยู่แล้วตรงนี้นะครับ โอเค สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับทำการคลิกแล้วคลิกขวานะครับ แล้วไปที่มีเมนูเปลี่ยนชื่อนะครับผมพิมพ์คำว่าฉากที่1ลงไป โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มาที่ตัวที่ซอสนะครับ ทำการคลิกขวานะครับ ไปที่เพิ่ม ก็ได้ หรือ คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วไปที่ Display Capture ตัวนี้นะครับ ตอบตกลงครับ โอเคมาแล้วนะครับ ให้สังเกต display ตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเครื่องของใครตั้ง2จอนะครับ มันก็จะขึ้น2จอขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเครื่องใครมีจอเดียว ก็คลิกตรงนี้แล้วตกลงครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะพร้อมแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการคลิก หน้าจอของเราให้เป็น2จอ โดยที่มาที่โหมด Studio ตัวนี้ครับ ตอนนี้เป็น2จอแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการ เริ่มบันทึกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดู ก็คลิกเริ่มบันทึกลงไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ย่อตัวนี้นะครับ แล้วไปที่หน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ ให้ทำการเปิดไฟล์อะไรก็ได้ขึ้นมา1ไฟล์นะครับ ลองดูซิจะชัดหรือไม่นะครับ ผมเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วลอง preview PowerPoint ของเราขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คมชัด โอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอหยุดบันทึก ตัวโปรแกรมก่อน หยุดบันทึกไปนะครับ แล้วลองไปเปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมานะครับ ก็คือผมเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ย่อตัวนี้นะครับ แล้วไปที่หน้าเดสก์ท็อปของเรา
ครับ เห็นว่าสีเนี่ยชัดมาก
นะครับ ให้ทำการเปิดไฟล์อะไรก็ได้ขึ้นมา1ไฟล์นะครับลองดูซิจะชัดหรือไม่นะครับ
และรูปภาพก็ค่อนข้าง ชัดเลยทีเดียว
ผมเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รันขึ้นมาแล้วนะครับ
รอสักครู่นะครับ
แล้วลอง preview PowerPoint ของเราขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คมชัดจะเห็นว่าชัดโอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอหยุดบันทึกตัวโปรแกรมก่อน โอเคครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ภาพก็จะคมชัดเสียงก็จะชัดมากนะครับ นะโปรแกรม OBS Studio นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าใครทำไม่ทันอย่างไรนะครับ ก็ให้กลับไปดูอีกครั้งนะครับ หลายๆรอบจนกว่าจะทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับ ใครที่คิดกำลังที่จะสอนบทเรียนออนไลน์นะครับ โดยใช้ OBS ผมก็คิดว่าเป็นโปรแกรมที่ น่าสนใจอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ คลิปนี้คงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ